สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
จี เอ ซี Aion ถือเป็นหนึ่งในบริษัทรถยนต์รายแรก ๆ ในโลก ที่ประสบความสำเร็จในการวิจัยเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้า และระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะทั้งยานยนต์ไฟฟ้าและยานยนต์เชื่อมต่ออัจฉริยะอย่างเต็มรูปแบบ ขณะเดียวกันเป็นที่ทราบกันดีว่า จี เอ ซี Aion สามารถคิดค้นวิจัยและผลิตชิ้นส่วนที่เป็นหัวใจหลักของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าได้ทั้ง สาม อย่าง ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ มอเตอร์ และแผงควบคุมระบบไฟฟ้าหรือ อี ซี ยู ทำให้ จี เอ ซี Aion กลายเป็นผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานใหม่ของโลก และก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา บริษัท Aion Automobile Sales ประเทศไทย ได้เปิดตัว Aion Y Plus รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเป็นทางการในไทย ซึ่งมีราคาจำหน่ายล่าสุดเริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และต่อมาได้มี Aion อี เอส ตามมาสมทบ ในโหมดรถแท็กซี่ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งในกรุงเทพมหานคร ด้วยราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนห้าหมื่น บาท พร้อมเปิดตัว Hyper เอช ที ภายในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นเมื่อปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา แต่แล้วล่าสุด แบรนด์ จี เอ ซี Aion ก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่า เตรียมเปิดตัวรถ เอส ยู วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไทย ซึ่งอยู่ในกลุ่ม Hyper Series ซึ่งคือรุ่น Hyper เอช ที ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งจะมากับระยะวิ่ง หกร้อย กิโลเมตร กับแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยมีม้าถึง สามร้อยสี่สิบ ตัว ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งประตูแบบปีกนกเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ และประตูแบบธรรมดา โดยจะมีคู่แข่งอย่าง Tesla Model Y รอท้าชนอยู่ ซึ่งขนาดสัดส่วนของ Aion Hyper เอช ที จะมีความยาวที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้ว และที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาด หกร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งพันแปดร้อยสอง ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลง ซึ่งเมื่อเทียบขนาดตัวถังก็จะพบว่าจะใกล้เคียงกับ Tesla Model Y และ Avatar สิบเอ็ด สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า Aion Hyper เอช ที ถือเป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับความหรูหรา และเทคโนโลยีอัจฉริยะระดับโลก เหนือระดับด้วยดีไซน์ภายนอกแบบโค้งมน ที่เป็นเอกลักษณ์ กระจังหน้าแบบปิดพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่เพรียวบาง พาดยาวขึ้นไปถึงฝากระโปรงหน้า ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี ลากเชื่อมกันทั้งสองฝั่ง และจะโดดเด่นด้วยประตูคู่หลังแบบปีกนกพร้อมเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ที่สามารถเปิดขึ้นสูงถึง สองจุดสาม เมตร ซึ่งจะสะกดทุกสายตาที่ได้พบเห็น ขณะที่ภายในห้องโดยสารจะถูกตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียมที่ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน เพิ่มความหรูหราระดับพรีเมียม รวมถึงฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นเบาะนวดไฟฟ้าปรับระดับการนวดได้หลายรูปแบบ เบาะหนังคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสการนั่งที่ดีเยี่ยม พร้อมฟังก์ชันระบายอากาศและอุ่นเบาะเพื่อเพิ่มความผ่อนคลายตลอดการเดินทาง โดยเบาะที่นั่งด้านหลังจะสามารถปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม องศา ซึ่งจะมากที่สุดเมื่อเทียบกับรถ เอส ยู วี ในระดับเดียวกัน และมาพร้อมพวงมาลัยทรงรีสามก้าน และหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงผลขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง รวมถึงฟีเจอร์อื่นๆ อีกมากมาย ซึ่ง Aion Hyper เอช ที จะมาในขุมพลังที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ที่ให้พละกำลัง สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร กับแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุ แปดสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่มอบระยะทางวิ่งอยู่ที่ หกร้อย กิโลเมตร อ้างอิงมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ในระบบขับเคลื่อนล้อหลัง โดยมีตัวเลขเคลมจากโรงงานระบุว่าจะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน ห้าจุดแปด วินาที และถูกจำกัดความเร็วสูงสุดไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตัวรถจะรองรับหัวชาร์จ Type ทู และ ซี ซี เอส Combo ในการชาร์จไฟฟ้าเข้าสู่ตัวรถ โดยการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge จะรองรับสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จเพียง สิบห้า นาทีจะวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร และมาพร้อมกับระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าให้อุปกรณ์ภายนอก วี ทู แอล สูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์ รวมถึงจะมาพร้อมกับระบบอัจฉริยะ แอล สอง Plus เป็นมาตรฐาน ซึ่งประกอบด้วยเรดาร์แบบปรับโฟกัสได้รุ่นที่ สอง จำนวน สาม ตัว เรดาร์คลื่น หก มิลลิเมตร เรดาร์อัลตราโซนิกระยะไกล สิบสอง ตัว กล้อง สิบสอง ตัว ชิป เอ ไอ ประมวลผลสูงของหัวเว่ย และระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะในเมือง สำหรับกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Aion Hyper เอช ที เอส ยู วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Luxury ระดับ High-End เตรียมนำเสนอทางเลือกที่เหนือกว่าสำหรับผู้บริโภคชาวไทย ด้วยความหรูหราระดับพรีเมียม ดีไซน์ล้ำสมัย พร้อมเทคโนโลยี และนวัตกรรมอัจฉริยะ ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งคาดว่าราคาน่าจะไม่เกิน หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ส่วนจะบินขึ้นไหวไหมหรือจะโดนคู่แข่งชนตกระหว่างทาง เราต้องมาติดตามกันครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบ โดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ